สบายดีพ่อแม่พี่น้องฮักแพงเบิดสุขุสุคน สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนนะ สบายดีผู้อยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้สวยมาแล้วพี่น้อง สิไปหาเก็บดอกผักติ้วพี่น้อง <laughs> ลงมาส่งพู้นแหละเนาะ ไปหาเก็บดอกผักติ้วขาวพี่น้องเอ้ย ไปเก็บคนเดียวพี่น้อง ถือคุถือหยังคักแน่เด้นี่ คุของสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอบอ้าวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเนาะ กำลังสิเก็บดอกติ้วมาสูบพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสูบใส่หยังเนาะ รอเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สั่นดอกแดกดอกแดก อันโทรศัพท์นี่ก็ได้ สิไปเก็บดอกผักติ้วขาว มันหล่นเบิดแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย ยังบ่ติดอยู่บ่แม่ เฮ็ดหยังซะ ลงเตาวานนี่พี่น้อง ติดเรียบร้อยแล้วเนาะ เตาเฮาพี่น้องเอ้ย ควัน โอ้ ปะนี่ แล้วพี่น้อง เตาสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับเฮียเฮาเนาะ เฮียรวยพี่น้อง เฮียรวยกับเจ๊เต็มพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ ต่อไปเฮาก็สิไปเก็บดอกผักติ้วอยู่กระส่งพู้นแหละ สิเอาได้หรือบ่ได้ดอกผักติ้วก็ได้พี่น้องเอ้ย ต้นที่สาวเอื้อยเก็บมื้อนั้นนั่น สิพาไปเบิ่งอยู่ดอกครับนี่ แต่ว่าสิไปเบิ่งทางอื่นก่อน อยู่ทางพุ้นก็มี ทางพี้ก็มี หลายทางพี่น้อง แต่ว่าสิลงมาส่งนาเจ้าของก่อน จั่งสิไปส่งนาเฮียมีเฮาเนาะ คือไปนำกันพี่น้อง ไปหลายบ่อน เพราะว่าดอกติ้วหลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีดอกติ้วนะพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ย แม่นหยัง ผีหลอก ผีหลอกบ่ นก นกพี่น้อง นกน้อย อยู่ไสดอกติ้วนี่ ดอกติ้วอยู่ไสพี่น้อง หาดอกติ้วอยู่ค่ะ <laughs> มันอยู่ส่งเนาะ มันอยู่ไกลนะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวตัดไปบ่อนเฮาอันเก็บดอกติ้วไปเลยพี่น้อง แล้วพี่น้อง บาด มันหล่นจนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เหลือบ่หลายพี่น้องนี่ มานี่เร็ว แล่นลงมานำเฮ็ดหยังหึ นี่ อันนี้ก็แล่นลงมานำพี่น้องเอ้ย อยู่เบิ่งไกลๆพู้น แต่เถียงพู้น หวัดดี หวัดดี หวัดดีค่ะ หุ่นดิ หุ่นดิ คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย มันหล่นไปแล้ว ยังขี้ไห้บ่มีบ่เด้ หล่นหมดแล้วพี่น้อง ต้นนี้หล่นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดต้นหว่างสาวเอื้อยเก็บมื้อนั้น ป๊าดพี่น้อง ดอกมันน่ะหล่นน่ะนะ อ๋อ ป๊าดพี่น้อง หลายอีหลี ดกอีหลีพุ้น ป๊าดพี่น้อง ดกอีหลี อันนี้เป็นติ้วแดงพี่น้องเอ้ย <laughs> ป๊าด ดกอีหลีพี่น้อง ป๊าด ดอกซากุระพี่น้องเอ้ย พุ้นหลายอีหลี มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งใบเนาะ เบิ่งยอดมันอาจจะออกสีแดงๆเนาะ อาจจะบ่เห็นคักเด้อ มันถืกแสงแดดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งหามุมซะก่อนพี่น้อง หามุมก่อน ใส่มุมไกลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บก็ได้ จะบ่ได้นั่งเก็บคือแบบนั้นพี่น้อง นี่ฮูดซาดฮูดซาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เก็บพี่น้องคะ เก็บค่ะ ฮูดเอา ฮูดเอาพี่น้อง เฮาไปต้มอีก เฮาบ่ได้ไปให้ผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าย เก็บพี่น้องเก็บ ไปฮูดม่วนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีพี่น้อง เต็มต้นอยู่ ดกอีหลีเทิงพุ้น จักเห็นกันหรือบ่พี่น้อง มันป่งใบแน่นะพี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ย ดกขนาด นี่สาวเอื้อยเก็บกับพี่น้อง ฮูจาดฮูจาด มันก็เลยมุ่นแบบนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวเอื้อยสิพาไปเบิ่งต้นไม้เนาะ ต้นนี้ก็เอาแล้ว โอ้ย ขาวจนพูนอยู่ทางหลังนะพี่น้อง เออ ดกอีหลี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้อีกเนาะ เบิ่งแต่ต้นเก่าหลายพี่น้อง เลาะป่าเลาะดงไปนำกันพี่น้องเอ้ย น้องนี่ แต่ว่ามันหล่นหมดแล้ว มันจนหล่นหมดแล้วพี่น้อง ใบมันก็จน โอ้ย แมงขี้ไห้กินเบิดแล้วพี่น้อง ใบมันก็ได้ อันนั้นเบิดแล้วพี่น้อง แล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาสิข้ามฮั้วไปหาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ข้ามฮั้ว อันนี้เป็นแดนนาแม่ป้าเนาะ เขตฮั้วตัวนี้ รอเบิ่งธรรมชาตินำกันพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นหลังเถียงสาวเอื้อยเนาะ ยามแล้งนั่นนี่ก็ใบไม้หล่นแบบนี้แหละพี่น้อง หล่นเต็มแบบนี้แหละ จุดไฟเผาคือสิไหม้เบิดป่าพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมา มาเจอหนองสาลุงพี่น้อง เพิ่นสาเอาปลาเบิดแล้วบ่ เบิ่งก่อนพี่น้อง ป๊าด ปลาซิวพี่น้อง มีไข่ ปลาซิวยังยังอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่ เอา อันนั้นก็มาบัดทีนี้ เอา ลงไปอีหยังอันนั้นนะ ขึ้นมาเร็ว เร็ว ลิ้นลากอยู่หั่นละมึงนะ พูน <laughs> เลาะป่าทั้งทีเฮาก็ต้องเอาดีเข้าไว้เนาะ หาแนวเป็นตาเบิ่งก่อน จักสิเบิ่งอิหยังดอก ป่าก็ได้ อุ้ย บักกะบกพี่น้อง มีในจักในอยู่บ่เด้ อันสวนบักพริกเพิ่นเด้อพี่น้อง เป็นสวนพริกของลุงเนาะ เฮาสิเลาะก้นฝายเพิ่นไป ปลาติ้ว โอ้ย ล้ม ล้ม อ้าย พี่น้อง อยู่สูงแท้พี่น้อง เอาบ่ได้ดอกแนวนี้ พี่น้อง อยู่กระเทิงพู้นพี่น้องเอ๋ย พู้น เอาบ่ได้ซะพี่น้อง สูงแท้ นี่ มันสิมืดเด้อพี่น้อง มันถืกแสง มันหล่นมาแล้วพี่น้องนั่น มันหล่นมาแล้วนั่นพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ก็สูงอีหลีพี่น้อง พุ้น อยู่กับยอดพุ้น เพื่อเซลได้แนวนี้นะ โอ้ย ติ้วขาว ติ้วขาวเด้อพี่น้อง ติ้วแดงหรือติ้วขาว ติ้วแดงบ่ ผีหลอกพี่น้อง ผีหลอก ใบไม้คู่พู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  โอ้ย ลอยอีกแล้ว ป้า ตกลงมาแล้ว พุ้น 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 ผีใบไม้หลอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้ก็คือหล่นมาแล้วพี่น้อง เหลือแต่ใบพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นทางเที่ยวพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็ตกปูเป้ปูเป้อยู่ หล่นอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ได้หล่นอีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้องต้นหนึ่ง อันนี้เป็นติ้วแดงเด้อพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นติ้วขาวพี่น้อง แต่ว่ามันหล่นไปแล้วเนาะ เจออีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันหล่นแล้วเนาะ ใบมันโป่งใหญ่แล้วนี่ นี่ คือแบบมันหล่นแล้วนี่ เก็บพี่น้อง อันนี้เป็นติ้วขาวเด้อพี่น้อง นี่ตัวนี้พี่น้อง มุดจอมาเก็บซอยสาวเอื้อยเลยพี่น้องเอ้ย ต้นนี้นะพี่น้อง มันบ่เป็นดอกพี่น้อง อาจจะเป็นตัวผู้บ่ ปกติมันเป็นหมากอยู่ได้ปีกายนี่เนาะ แต่ว่าคือสิหล่นไปแล้วดอกมัน บ่เห็นพี่น้อง แถวพื้นบ่มี คือสิบ่ได้เป็นดอกปีนี้เนาะ เป็นป่าไม้ต้าวแล้วก็ไม้ติ้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นไม้ต้าวเนาะ ไม้ต้าวมันก็สิเป็นหมากคือกันพี่น้อง เป็นหมากเป็น สูงเลย อันนี้จะเป็นไม้ติ้วขาวพี่น้องนี่ แต่มันบ่เป็นดอก นี่ที่ดอกมัน โอ้ย แมงขี้ไห้พี่น้อง มันมีคู่พี่น้อง โอ้ย ทำไมมึงมีคู่ ทำไมกูไม่มีคู่วะ เห็นบ่พี่น้อง คุณหนูขา สิหนีไปไสคะ โอ้ย เอ้า ดู พี่น้องเอ้ย นี่หลายอยู่ได๋ แมงขี้ไห้ก็มีพี่น้อง อ้อ อิจฉามันน่ะ มันมีคู่อะ พี่น้องเอ้ย นี่ต้นดอกติ้วที่สาวเอื้อยถ่ายรูปมื้อนั้นพี่น้อง อันนี้มันเหี่ยวไปแล้ว ดอกติ้วแดงพี่น้อง อันนี้เป็นดอกติ้วแดง พี่น้อง ตัวนี้เป็นดอกติ้วขาวเนาะ แต่ว่ามันหล่นมาแล้ว คือสิเป็นหมากแบบนี้นะพี่น้อง เป็นหมากแบบนี้ เอ้า ไปทางใดก็พ้อแต่เธอมีคู่ อีตนซะแน่เธอ คือเหี่ยวไปแล้วพี่น้องนี่ เอ้า อันนี้บ่มีคู่ เธอโสดเหมือนฉันหรือ <laughs> ว่าก็แมงอันขี้ไห้ก็เป็น แมงส้างก็เป็นละพี่น้อง มันเหี่ยวไปแล้วพี่น้อง มันหล่นไปแล้วเนาะ คือสิได้ส่ำที่เห็นนี่พี่น้อง ดอกติ้วแดงเฮาสิบ่เอาพี่น้อง เอาต้นตัวนั้นเนาะ ต้นตัวสาวเอื้อยเอาแล้วก็สิพอเนาะ ดอกติ้วแดง เฮาสิเก็บเอาดอกติ้วขาวพี่น้อง มันจั่งยางบ่หลายพี่น้องเอ้ย นี่ดอกติ้วสาวเอื้อยเก็บ เอ้า มีหยังแน่นี่ มีฮังแตนนะพี่น้อง ฮังแตนเด้อพี่น้องนี่ รังแตนค่ะ นี่ก็เป็นตะไบพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกไปใส่เบิดหนู ว้าย อยู่พี่น้อง พุ้น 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 พี่น้อง หลายอยู่ บ่เหี่ยวเบิดละติเนาะ ตัวนี้เนาะ เก็บพี่น้องเก็บ คือได้อยู่นะ ตัวนี้ได้อยู่นะ เก็บค่ะ รูดโลด บ่แม่นเก็บพี่น้อง อันนี้เป็นดอกติ้วแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องที่น่าฮักทุกคนเอ้ย นี่ดอกติ้วแดงพี่น้อง ซากุระประเทศลาวนะคะ แม่น โอ้ย เอาบ่ เอาหรือบ่เอา หึ เอาเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะ เก็บซั่น อยู่หยัง มาเก็บนะแม่ มาเก็บซอยทำแม่ เอ้า ดอกนี้ทำไมมันเป็นสีอย่างนี้ ออกสีชมพูพี่น้อง จุ่มอื่นคือบ่มีนะ มันคือแปลกประหลาดแท้ตัวนี้ ว่าสิบ่เอาดอกติ้วแดงพี่น้องเอ้ย พู้น เอา เอา ที่แน่ลงไปเป็นไม้กักซ่านะ ไม้ติ้วบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่มันบ่เป็นดอก เบิ่งรอบๆ พี่น้อง โอ้ย ต้นนั้นพี่น้อง ต้นนั้นนั่น ทางหน้าน่ะพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง นี่นี่นี่ ต้นทางหน้าสาวเอื้อยว่า อันนี้ติ้วขาวเด้อค่ะ อ้าว คือบ่ดกแท้ดอกมัน โอเค นี่พี่น้อง ต้นข้างหน้าที่สาวเอื้อยว่า เห็นไหม มีแต่ดอกนะพี่น้องเอ้ย เอ้า อีหยังอันนี้บัดที่นี่ เอ้า มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นติ้วขาวเด้อค่ะ เก็บเอาต้นละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย ได้บ่ละดอกสองดอกก็เอา ดีกว่าบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เหี่ยวแล้วพี่น้อง เหี่ยวไปแล้ว บ่ได้มาโดนมันก็เหี่ยวแล้วเนาะ มันก็เหี่ยวไปตามกาลเวลามัน แต่มันกะดกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่มันเหี่ยวเนาะ เก็บแล้วก็เก็บพี่น้องเอ้ย มีให้เก็บแล้วก็เก็บ หลายอยู่แต่มันเหี่ยวไปแล้วพี่น้อง ดอกซากุระประเทศลาวเนาะ ฮอดเถียงแล้ว นี่ดอกติ้วเฮาพี่น้องเอ้ย กะละมังน้อยหนึ่งพี่น้อง งามบ่ ต่อไปก็สิต้มนะพี่น้องเอ้ย ต้มนะพี่น้อง ต้ม ต้ม ต้มพี่น้องเอ้ย หลังจากเก็บอิหยังมาแล้วก็ต้มพี่น้อง ต้มก็สิได้ประมาณดอกถ้วยน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ คือหลายๆ แบบนี้คือสิได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งเพื่อแล้วพี่น้องเอ้ย งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ งามอีหลี โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ต้มอยู่พี่น้อง <laughs> ต้มดอกผักติ้วพี่น้องเอ้ย ไปบุป่าพาดงมาจนเมื่อยเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง ฝากกันได้กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ เด้อ พบพ้อกับช่องสาวใหม่คลิปหน้าเนาะ มื้อนี้พาตะลุยป่าติ้วพี่น้อง อาจจะบ่ละเอียด อาจจะสั้นจะหยังแหน่ก็ต้องขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เก็บดอกติ้วพี่น้อง บุป่าผ่าดง พาพี่น้องไปเนาะ ไปนำกันพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันดอกผักติ้ว เสียดายแต่มันเหี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกผักติ้วเฮาก็เหี่ยวแล้ว มันก็เลยบ่อยากงามปานใดเนาะ คันมันแบบสดชื่นยังบานยังอันนี้ อุ้ย คือสิงามอีหลีเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องสาวประเมินเด้อ มื้อแลงพบกันอยู่ที่เฟซบุ๊กไลฟ์สดเนาะ เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปพี่น้องเนาะ ไปคอมเมนต์ทักทายสบายดีได้เด้อพี่น้อง โอ้โห สายไม่ได้เนาะ ช่วงนี้บ่มีเงินเติมเน็ตแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิหาเงินเติมเน็ตมาแต่ไสเนาะ <laughs> เว้าก็ได้เนาะ เป็นอันนั้นแหละพี่น้อง ไผผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใดอันมีจิตใจอยากอันเติมเน็ตเติมบัตรเติมเงินให้กะขออกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ช่วงนี้บ่มีเนาะ <laughs> มาขอเงินนำพี่น้องนะ ปานนี้เอ้ย ว่าไปแล้วเนาะ กะช่วงนี้บ่มีเงินเติมเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ กะจังใดกะมื้อแลงเจอกันพี่น้อง อยู่ไลฟ์สดเฟซบุ๊ก เทพอักษร พันธวงศ์เนาะ เข้าไปติดตามไปกดไลค์ไปอันคอมเมนต์ทักทายสบายดีได้เด้อพี่น้องเนาะ พบพ้อกันทุกๆวันเนาะ ทางเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบเนาะ เนี่ย พรุ่งนี้สิอันไลฟ์สดทางยูทูบเนาะ แต่มื้ออื่น มื้อแลงนี่คือสิไลฟ์ทางเฟซบุ๊ก ฝากเข้าไปคอมเมนต์ไปติดตามได้เด้อพี่น้องเนาะ เข้าไปอกเข้าใจเนาะพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อแลงพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดี